บอล เชิญยิ้มโพสต์อีกครั้ง ลั่นคุณพูดไม่หมด ไลฟ์แถลงไม่จริง จากประเด็นที่บอล เชิญยิ้ม ประกาศเลิกรับงานคู่กับโชคไทยรถแห่ หลังมีปัญหากัน และทางด้านโชคและนัทภรรยา ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วในมุมของตัวเอง ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดบอล เชิญยิ้ม ได้แชร์ข้อความที่ออกมาโพสต์ข้อสงสัยของทุกเรื่องข้างต้น ซึ่งทางด้านหนุ่มบอลได้แชร์โพสต์และบอกว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอ ผมเห็นใจพี่ดอนมากครับ save พี่ดอน คือเรื่องจริงทั้งหมด พวกเราไม่เคยคิดทำร้ายใคร ที่คุณไลฟ์แถลงไม่จริง และคุณก็พูดไม่หมด ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น และจะจบอย่างไร ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com.